เอ้ยเหนื่อยจัง เปลี่ยนเสื้อแล้วไปกินข้าวกันนะชายน้อย เอ๊ะโปสเตอร์ยูกาตาล่าผมยูกาตาล่าปอกหมอนข้างยูกาตาล่าซีดีของยูกาตาล่ามูเลของยูกาตาล่าสแคปบุ๊กรวมบทความของยูกาตามันหายไปไหนหมดละเนี่ย
เออเผาไปหมดแล้วที่เตาเผาขยะของโรงเรียนยังไงล่ะ บ้าเหรอจะให้คุณคิโนชิตะเห็นคอลเลกชันชวนขนลุกนั่นได้ยังไงอะฮะ ไม่คิดว่าฉันทำเพื่อโคตันบ้างได้ยังไงล่ะ ฉันรับปากคุณแม่ของโคตันไว้แล้วว่าจะช่วยดูแลให้ต้องรับผิดชอบดูแลสิ
มันก็ใช่อยู่หรอกนะ
เพราะงั้นนั่นแหละตราบใดที่ยังอยู่ในสายตาของฉันไม่มีทางยอมให้คบกับแม่นั่นเด็ดขาดเลย ยังไงทั้งงานบ้านทั้งการใช้ชีวิตบ้านนอกการจัดสวนแบบทาชาหรือคุณไม่ได้คงไม่ได้เรื่องอยู่แล้วล่ะนะ
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ต้องใช่สิมันต้องใช่แน่ๆเลยล่ะ
เออ
พรุ่งนี้น่ะผู้หญิงคนนั้นมีฝึกปฏิบัติครั้งแรกใช่ไหมะ
เออ
งั้นฉันจะขอทดสอบผู้หญิงคนนั้นเอง อืม
ว่าไงนะเพื่อนสมัยเด็กและไอดอลที่ชื่นชอบซึ่งอยู่ใต้หลังคาเดียวกันจะท้าประลองกันอย่างนั้นเหรอเนี่ยถึงจะคิดว่ามันเร่าร้อนเกินไปแต่นี่แหละคือความเป็นจริงของกระผม
会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。遠い二人の距離が切なくて笑顔になれない。そんな私のこともわかってよ。寂しくてちょっと凍っちゃう。好きになって本当によかったと毎日ささやきたいもっとね。会いたい時はどうする？月に星に願うだけ。君に会いたい時はどうする？物足りないの夢じゃ。会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時はどうする？秘密のドアをノックノックいいでしょう。
ก็นะ ขอชมเชยแล้วกันที่ไม่หนีหางจุกตูด
ตอน ซุปเปอร์แม่ผัวไทเซ็นภาคฝึกปฏิบัติ
นี่ ฮาริโกะคิดว่าจะฝึกปฏิบัติแบบปกตินี่เฮ้ยแล้วทำไมในเวลาแบบเนี้ยแค่ถึงต้องไปเรียนเชื่อมเหล็กกันด้วยล่ะเนี่ย
อารมณ์ชักพลุ่งพล่านแล้ว
ฉันคนเดียวถ้าจะเอาไม่อยู่แล้วสิ่งนั้นเนี่ยอ๋อเร็วจังเลยนะ
เปลี่ยนเป็นชุดฝึกปฏิบัติที่ฉันให้แล้วใช่ไหมฮะ
แน่นอน
เดี๋ยวมิโนรินั่นมันอะไรนะฮะนั่นมันชุดฝึกปฏิบัติโลกไหน
หือผิดหรือเปล่านะ
คิดแบบไหนถึงสลับชุดฝึกปฏิบัติกับเกราะบิกินี่แบบนี้ได้นะฮะถึงจะแกล้งกันแบบนี้แต่นี่มันเกินไปแล้วนะ
ไม่ได้แกล้งสักกันหน่อยอะ
หืมแล้วจะมาเฮือหาอะไร
เพื่อทดสอบไงว่าถึงจะอยู่ในสภาพน่าอายแค่ไหนก็ต้องมีสมาธิกับงานจะทำไร่ทำสวนทั้งทีใช่เวลามาสนใจรูปลักษณ์ภายนอกเหรอ
ถ้างั้นก็ให้ใส่ชุดฝึกปฏิบัติแบบปกติก็ได้นี่เกราะบิกินี่แบบนี้มันปัญญาอ่อนเกินไปแล้วมั้ง
ก็ไม่เลวนะ
ถ้างั้นก็ได้เข้าใจแล้ว ฉันเปลี่ยนบ้างก็โอเคใช่ไหม ไงล่ะเกราะไฮเล็กไง ไงล่ะ
เดี๋ยว ว้าวว้า
นี่
ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว สงบใจไว้ตัวข้า
โคซากุทำตาหื่นแน่
เอ๊ะอ่ะมันไม่ใช่นะริงโกะ
ถ้าหากอายจะเลิกก็ได้นะคุณคิโนชิตะ
ไม่เลิกหรอก
เป็นอย่างที่คิดจริงๆสินะ
ปัปปาราดีเอ้ยไม่ใช่สิเค ทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้นล่ะแล้วงานอบรมเชื่อมเหล็กล่ะ
สังหรณ์ใจก็เลยโดดออกมากลางคัน ฉันจะอยู่ด้วยสักพักก็แล้วกัน
ที่นี่คือเรือนพ่อแตงกวา
คุณคุโนชิตะใช่ไหมหุ่นดีสุดๆ
ครับ
โอ้โหอีกคนก็นากาซาวะเหรอ
เลย
ก็ไม่เบา
แบบนี้ก็แหลมนะ
งานก็ง่ายๆให้ตรวจดูที่ใบว่ามีต้นไหนที่ติดโรคหรือมีแมลงอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็แค่นั้นเอง คุณคิโนชิตะดูทางนั้นฉันจะจัดการทางนี้เอง นับหนึ่งสองแล้วลงมือได้เลยฝากนับด้วยนะโคซากุ
เอ๊ะฉันเหรอ
ใช่สิถ้านายไม่ทำแล้วใครจะทำเล่า
เอ่อถ้างั้นก็พร้อมเริ่ม
พุ่งไปทั้งชุดอย่างนั้นเลยเหรอ
มิโนรินี่นิสัยไม่ดีนะ
เอ๊ะ
จริงอยู่ที่แตงกวาปลูกได้ง่ายเป็นงานที่เหมาะกับมือใหม่ แต่ว่าที่ใบและกิ่ง มีสิ่งที่เหมือนเข็มกระจายอยู่จะโดนทิ่มทุกครั้งที่สัมผัสแน่
เพราะคิดเอาไว้ขนาดนั้นถึงได้ให้ใส่กรอบบิกินี่ล่ะเนี่ย
เทียบกับคนพื้นที่อย่างมิโนริแล้ว สำหรับคุณคิโนชิตะที่โตในเมืองเป็นงานที่ค่อนข้างหินเลยล่ะ
ดูสิ
เฮ้ย เร็วเหนือกว่าเยอะนี่นา
นากาซาวะห้องเอเป็นสัตว์ประหลาดหรือไงกัน โอ้
เห็นผลแพ้ชนะแล้ว ไม่สิ ถ้าเป็นมิโนริคงกะจะทุบให้จมดินแน่
ฮะ จริงสิไม่ใช่แค่โดนทิ่มเท่านั้นถ้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายนั่นริงโกะจะยืนหยัดไหวหรือเปล่านะ
เจ้าสิ่งนั้นที่ผู้กล้าที่กรำศึกยังพ่ายแพ้สินะ
เหมือนจะเจอเข้าแล้วสินะ
โอ้ยออกมาจนได้แล้วเนี่ย
เอาล่ะกรีดร้องและร่ำไห้ที่เห็นศัตรูพืชแตงกวาซะสิบอกว่าฉันลาออกจากโรงเรียนนี้แล้วเพ่นแนบกลับโตเกียวไปเลยก็ยิ่งดี
โอ้โห ไม่จริงอ่ะเอื้อมมือไปจับอริร้ายแบบไม่ขับกล่อมทำนองเลยเหรอเนี่ย
นี่หรือคือพลังของเกราะบิกินี่
งั้นเหรอ นอกจากไม่มีความรู้เรื่องการเกษตรแล้วแต่ยังไม่รู้ถึงตัวตนที่น่ารังเกียจของแมลงอีกด้วยช่าง innocent อะไรอย่างนี้ช่างเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์เหลือเกิน
ดูสิตอนแรกห่างกันขนาดนั้นแท้ๆแต่กำลังจี้เข้ามาแล้วอะ
ขอเอาตำแหน่งเพื่อนสมัยเด็กและเพื่อนร่วมชั้นเป็นเดิมพันไม่มีทางยอมแพ้แน่ ยอมพลิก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 โอ้โห พลิก
ใครจะชนะ
ดูเหมือนว่านากาซาวะจะเร็วที่สุดนะ
ขอถุงหน่อย
เฮ้ยการแข่งขันในเรือนพ่อแตงกวาให้เป็นเสมอก็แล้วกัน ต่อไปเป็นโรงเลี้ยงไก่โรงเรือนสัตว์ปีกค่ะ
การทำความสะอาดโรงเรือนเป็นการฝึกปฏิบัติที่สำคัญเท่าเทียมกับการเพาะปลูกของนักเรียนปีหนึ่ง
แต่ถ้าให้พูดแล้วก็งานที่ลำบากที่สุดของงานโรงเรือนก็คือ กลิ่นที่ว่านั่นแหละ
ไก่นั้นชื่นชอบที่มืด จึงต้องเลี้ยงในสภาพปิด สภาพปิดหมายถึงปิดตายทั้งกลิ่นความร้อนความชื้นไม่สามารถออกมาได้
การประลองในครั้งนี้คือการใช้ไม้กวาดทำความสะอาดพื้นที่ที่นี่ จงจัดการอึขนปีกและอาหารที่กินเหลือให้เกลี้ยงซะ ถ้าขยะแขยงแล้วก็จะม้วนหางจุกตูดกลับโตเกียวก็ได้นะ <laughs>
โอ้โหว้าวปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้เร็วมากอะ
เดี๋ยวก่อนยังเร็วเกินที่จะวางใจ
ใช่กลิ่นเพิ่งจะเป็นแค่ปากทางเข้านรกเท่านั้นเอง
ถึงจะชินกับกลิ่นและทนกับความร้อนได้ก็เถอะ
นรกของจริงนะมันต่อจากนี้ต่างหากแล้ว
เอออ้าวคุณคิโนชิตะยังมีจุดที่ไม่ได้ทำความสะอาดอยู่เลยนะจะทำยังไงกับโกดังเก็บอาหารดีล่ะ
เยอะ เยอะ
ทำไมเจ้าพวกนี้มันถึงได้ดีดังกันขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ความมืดความร้อนความชื้นและอาหารที่มีไม่อั้นเปรียบเสมือนสวนสวรรค์ของเจ้าพวกนี้เลยล่ะ
คุณคิโนชิตะจัดการน้องแมลงสาบให้ดีด้วยล่ะถ้ายอมแพ้แล้วก็จะช่วยให้ก็ได้นะ
ว้าว
กระทืบกับพื้นสเละเลยเหรอ
ในตอนนี้มีเนื้อหาเหี้ยมโหดและเลวร้ายอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวเธอน่ะไม่กลัวแมลงสาบเหรอ
ไม่นี่ เสร็จแล้วล่ะ
วันไป ริงโกะคิโนชิตะ
เฮ้
ชนะเหรอ
ยังหรอกยังไม่จบหรอกนะ
ยอมแพ้เถอะนะมิโนริ
สุดท้ายเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการเกษตรการประลองในนาข้าว
นาข้าว
ใช่แล้วชาวญี่ปุ่นนับตั้งแต่สมัยยาโยยได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพร้อมกับข้าวคนญี่ปุ่นกินข้าวถ้าพูดถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็ต้องพูดถึงนาข้าวเรียกได้ว่าข้าวคือหัวใจการประลองในนาข้าวสมเป็นคนญี่ปุ่นดีใช่ไหมล่ะฮะ
พูดจาใหญ่โตเชียว
แต่พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันน่ะพูดถูกต้องแล้วย่ะ ไงล่ะจะหนีแล้วก็รีบหนีซะตอนนี้เถอะนะ
ไม่หนีหรอก
เฮ้ใจกล้าดีนี่
เข้าใจแล้ว งั้นวันเสาร์เจอกันที่นาข้าวนะเตรียมชุดมาเปียกด้วยละอ้าวสลายต่อ
นาข้าวนี้มีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร
เป็นขนาดที่ต่อให้ใช้สี่คนก็ใช้เวลาครึ่งวันเลยนะ
ฮะจะดำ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 มันเข้าไปเลย
ครับก่อนหน้านั้นมีเรื่องที่อยากจะยืนยันก่อนครับ กฎพื้นฐานของการดำนาก็คือให้จัดการด้วยชุดที่สามารถเปียกได้แต่ว่านะ รู้สึกเหมือนว่าทุกคนที่ใส่อยู่เนี่ยมันจะไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
ชุดนี้ไม่ได้หรอกเหรอ
ไม่เลยริงโกะเก่งจังใส่ชุดวอร์มมาแบบเนี้ยน่ารักสุดๆไปเลย แต่ว่าไอ้แว่น
มีอะไร
ไม่ต้องมามีอะไรเลยแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยทำไมถึงคิดมาดำนาในชุดกางเกงบิกินี่แบบนี้เนี่ยถึงมันจะเปียกได้ก็เถอะเพราะว่านี่มันเป็นกางเกงในแค่ในอีกความหมายแล้วเดี๋ยวก็ได้เป็นเรื่องกันมาดีหรอกเฮ้ยไปเปลี่ยน
งั้นเหรอ ออกจะนิยมในที่ทำงานพิเศษนะ
ที่ทำงานพิเศษนิยมแบบนี้มันงานพิเศษอะไรเนี่ย
คงจะบอกได้แค่ว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำแหละนะ
Water Boy ใช่ไหมเนี่ย
ร้านชื่อประตูแห่งชัยชนะไงล่ะ
ประตูแห่งชัยชนะของฝรั่งเศสเล่นคำเป็นผู้ชายในภาษาอังกฤษสินะ
สมเป็นอัจฉริยะแห่งทามาโนะคามาโดริเค แต่ทำสิ่งที่พวกเราไม่สามารถทำได้หน้าตาเฉยเลย
นั่นแหละที่น่าประทับใจแถมน่าหลงไหล
แต่ว่านะชุดนั้นมันก็เกินไปจริงๆนั่นแหละก็ดูสิวันนี้ไม่ได้มีแค่ผู้ชายแต่มีริงโกะและพวกผู้หญิงอยู่ด้วย
อันบิดาโบแอนไซ
โอ้เปเวอร์เปเวอร์
เดี๋ยวพอได้แล้วต่อไปเห็นเลขสี่ตรงนั้นน่ะ
อะไรเหรอ
นี่มันงานเกษตรนะครับเป็นอาจารย์สอนเกษตรนะครับแล้วทำไมถึงได้ใส่ชุดแต่งงานมาล่ะครับปล่อยให้เลอะมันจะดีหรอครับ
เออทำให้ฉันแปดเปื้อนที
พูดอะไรกันเนี่ยคนนี้
ไม่เป็นไรหรอกฮาตะคุงไม่เป็นไรทำที่อยากจะทำสิ วันนี้อาจารย์เตรียมใจมาแปดเปื้อนเต็มที่เลยนะ
ไม่เอาครับไม่คลื่นไส้กลับไปทีได้ไหม
จะค้างคืนก็โอเคนะ
ไม่ไม่ให้เรากลับเซ่พอตกเย็นก็เสร็จแล้วนะ
แต่ว่าแค่รอบเดียวคงไม่พอหรอกจริงไหม
นี่ไงทำหน้ามันก็บอกว่าเป็นวัยรุ่นมันก็ช่วยไม่ได้ละครับผมต้องดำนากี่ครั้งถึงจะพอใจกันนะครับ
ช่วยหว่านเมล็ดของฮาตะคุงในนาอันชื้นแฉะของอาจารย์ที่สิจ้า
รีบไปจากพื้นที่แห่งการเรียนรู้นี่ให้ไวเลยนะ
โอ้
หัดเจียมตัวซะบ้างสิยายเลขสี่โรคจิต
ขอบใจนะมิโนริขอบใจจริงๆเลย
อืมไม่หรอกก็ทำเพื่อโคตานี่นา
มิโนริอะไรนะ
เอ๊ะ บลูเมอร์ไง
ไงนะ อ้าวสีฟ้า ฟ้าเข้มยิ่งกว่าผืนฟ้านี้อีกบลูเมอร์เอ๋ย เออไม่บอกหรอกนะว่าไม่ได้อะแต่ว่าทำไมถึงเป็นบลูเมอร์โรงเรียนเรากำหนดว่าต้องเป็นกางเกงขาสั้นนี่
ให้ส่งมาจากบ้านเพื่อการนี้ยังไงล่ะ
ลงทุนไปป้า
ถึงอย่างนั้นก็เถอะบลูเมอร์ในยุคนี้ถือว่าแปลกนะไม่คิดว่ายังมีอยู่อีก
บลูเมอร์ตัวนี้เป็นของเก่าจากพี่สาวน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมิโนริทำอะไรนะ
เอ๊ะแค่มันร่นขึ้นมาก็เลยดึงหน่อยแค่นั้นแหละ
จะจะจะบ้าเหรอทั้งชุดว่ายน้ำทั้งบลูเมอร์ทั้งเลโอทาร์ดนั่นน่ะเป็นท่ากระชากตัณหาผู้ชายมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะอย่างงามิโนริยายบลูเมอร์ยุสวัสด
โคตันก็จ้องฉันตาเป็นมันเหมือนกันนั่นแหละลามก
ไม่ใช่แง่ที่ฉันมองนายมีแค่บลูเมอร์อย่างเดียวต่างหาก
ก็เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวทำอะไรนะคุณคิโนชิตะ
อ๋อ
ชุดชุด
ชุดว่ายน้ำโรงเรียนงั้นเหรอ
ไม่ผิดแน่ นี่คือชุดว่ายน้ำโรงเรียนไม่หนำซ้ำยังเป็นแบบเก่าด้วย
แบบเก่า
จะอธิบายให้ฟัง
คำว่าแบบเก่านั้นย่อมาจากชุดว่ายน้ำโรงเรียนแบบเก่าจุดเด่นก็คือชุดถูกแยกส่วนเป็นท่อนบนและล่างนั่นเอง
เหตุผลที่รูปร่างเป็นแบบนี้มีทั้งทฤษฎีเพื่อการเคลื่อนไหวอย่างยืดหยุ่นเพื่อให้น้ำในชุดสามารถระบายออกได้อะ
ยังไงก็ตามจากรูปร่างแบบนั้นทำให้เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยม
แหมทุกคนรู้ดีกันจังเลยนะ แต่ว่าฉันน่ะชอบแบบนั้นนะ แบบเขาน่าเรียบง่ายแล้วก็สมเป็นเด็กผู้หญิง ถึงไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวเองพูดอะไรออกมาก็เถอะนะ
อย่าจ้องมากนักสิ
ไอ้ก็ขอโทษคือคือว่านี่ก็ในชุดว่ายน้ำน่ารักเหลือเกินเลยเผลอมองนานไปหน่อย
อะอะแต่ แต่บ้า
อะ ขอโทษจริงๆจะไม่มองแล้ว
ยายบ้าเอ้ย
เอ๊ะ อ๋อ
อ๋อ
เอาหน้าทั้งสองคนถึงจะไม่รู้ว่ากดเรื่องอะไรแผนกจัดสวนเขาดูกันอยู่ใจเย็นๆกันหน่อยสิ
แล้วจะทำไมเล่า
แบบว่าจะไปดำนากันอยู่แล้วเลิกกูจิตแล้วลองไปปักกล้าให้อารมณ์บวดๆมันไหลไปกับน้ำเถอะเนาะว่าไง
ถ้าโคซากุว่าแบบนั้นแล้วก็
ถ้างั้นเราก็ลงนากันเลยดีกว่านะ
อะ อะ
โคลนมันล้นขึ้นมาระหว่างนิ้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอชินแล้วเดี๋ยวก็รู้สึกดีเองละ
อะอืม
งั้นก่อนอื่นดูที่ผมทำก่อนนะ ฮึบเฮ้ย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 
โคซากุสุดยอดเลย
เอ๊ะ งั้นเหรอ
ไม่หรอกเก่งจริงๆนะโคสกุนะ ด้านเทคนิคทางการเกษตร ถ้าพูดแค่การปลูกข้าวเก่งกว่าอาจารย์ซะอีกนะจะบอกให้
เออที่บ้านฉันถูกเรียกว่าไอ้บ้าพลังเท่านั้นล่ะนะ ถ้างั้นดิงโกะลองทำดูสิ
เดี๋ยวก่อนสิ จากนี้ไปจะเริ่มการแข่งขันดำนาทั้งทีไม่เห็นจำเป็นต้องสอนแบบตัวต่อตัวเลยนี่นา
ไม่หรอกแบบนั้นก็ไม่ยุติธรรมนะสิ
อ๋อ
กับมิโนริแล้วประสบการณ์มันต่างกันเกินไป แค่สอนพื้นฐานให้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ถ้าเคบอกอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ แต่รีบๆหน่อยก็แล้วกันรีบๆหน่อยนะเข้าใจไหม
จ้าจ้า ลองทำเหมือนที่ผมทำเมื่อตะกี้ดูนะ
อืม
กดนิ้วลงไปในโคลนให้มากกว่านี้นะแล้วก็ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาทีหลังน่ะ
นี่เหรอ
ออกแรงอีก
อืม
ดูนะ กดลงไปแบบนี้นะเอาให้รู้สึกเหมือนโคลนจับกับรากแก้วเข้าใจไหม
มีแต่โคลนมองไม่เห็นเลย
อ๋องั้นเหรอ
จำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้นี่นา เอ้ามาแข่งกันได้แล้วนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเบกกี้ก็แก่ขึ้นอีกปีพอดีอะ
นอนคนเดียวมันหนาวนะ
โคสกุทำด้วยกันไหมล่ะ เหมือนกับตอนเล่นประกบร่างกันสองคนเนี่ย
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นร่างกายก็จะ สัมผัสกันตรงๆเลยไม่ใช่หรอครับเนี่ย
เดี๋ยวแล้วแบบนั้นมันเป็นการทำงานคนเดียวยังไงกันเล่า
แต่ว่ามิโนริเองถึงชนะคนที่อ่อนกว่าอย่างชัดเจนได้ก็คงจะไม่ดีใจใช่ไหมล่ะ
มัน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 ก็ใช่แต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 ่ว่าต้องแต่เนื้อต้องตัวกันแบบนี้เลยเหรอ
คิโนชิตะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
เอ๊ะจะดีเหรอคงไม่มาทุบกันทีหลังนะ
อืม
น่ะ นั่นเป็นประโยคปฏิเสธในภาษาอังกฤษหรือเปล่าหรือโนแต่เอาละนะจะลอยละนะเฮ้ย พร้อมหรือยัง จับตรงนี้นะ
อ่ะโทษทีเหยียบโคลนแล้วลื่นไปหน่อย
เย้ย
อ้ายโคซากุสอนเขาเดินในนาหน่อยสิตัวเอง
เอาละจ้าจบการเลคเชอร์เข้าสู่การแข่งขันได้แล้วครับ
ทำไมล่ะยะ
จ้า คุณคิโนชิตะที่เป็นมือใหม่เริ่มจากตรงนั้น คุณนากาซาวะที่ชำนาญแล้วเริ่มจากด้านหลังนะ
เป็นการต่อสู้ที่ยอมแพ้ไม่ได้ถ้วยรางวัลธรรมโน Nourin ผู้รายงานคือกระผมคามาโนริเคผู้บรรยายคือคุณฮาตะโคสกุครับ
ขอความกรุณาด้วยนะครับ
และเบกกี้ซึ่งเป็นกรรมการในตอนนี้
พร้อม ลุย
เป็นการออกตัวที่เร็วมาก
สมเป็นนักกีฬานากาซาวะ แต่ว่าจะรักษาจังหวะไว้ได้หรือเปล่านะ
นั่นสิครับถ้ามีชื่อเสียงในเรื่องความอึดการไล่จี้เพื่อกดดันอาจจะเป็นแผนการก็ได้นะครับ
อย่างนี้นี่เองผมกังวลเกี่ยวกับเทคนิคของนักกีฬาคิโนชิตะมากกว่า
จะพลาดท่าซะเองด้วยแรงกดดันงั้นเหรอ
ไม่ดูก่อนดูแนวต้นอ่อนสิ
ไม่เอียงเลยแม้แต่น้อย
นักกีฬาคิโนชิตะแสดงความเข้มแข็งให้ได้เห็นกันแล้วล่ะครับ
เฮ้ย แต่ว่านะไม่คิดบ้างหรือว่าริวตอนนี้ช่างพิเศษอะไรเช่นนี้สหายร่วมห้องเอ๋ย
หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ
ตั้งแต่สมัยก่อนผู้ชายแบ่งแยกและสู้กันโดยพวกชอบหน้าอกและบั้นท้ายถ้าเลือกหน้าอกจะโดนเรียกว่าลูกแง่ถ้าหากว่าเลือกบั้นท้ายจะถูกเรียกว่าโรคจิตเป็นการต่อสู้แบบเลือดล้างด้วยเลือดเลยทีเดียว
จริงด้วยสิ
แต่ว่าดูนั่นสิภาพที่เห็นในตอนนี้
โอ้ย
บลูเมอร์ ชุดว่ายน้ำบลูเมอร์ชุดว่ายน้ำในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเราจะร่วมมือกันแล้วจริงหรือเปล่า
โอ้โหนักกีฬานากาซาวะตีคู่นักกีฬาคิโนชิตะขึ้นมาแล้วครับ
อะไรกันสายตาแบบนั้นน่ะ
เปล่านี่
ฉันไม่ยอมรับการเป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมปลายการเกษตรเต็มตัวของคุณคิโนชิตะโดยเด็ดขาดเลย
ก็ตามใจเธอสิ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นขอไปละ
เออเฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยเออ
เออ
เออ ขอโทษ
เออเออไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจอุบัติเหตุเล็กน้อยแค่นี้เองอ้าวทีอุบัติเหตุล่ะ
เอ้ย
โอ้
อืม ยายก้นใหญ่
ฮะใครก้นใหญ่กันยะ ไม่เจ็บแสบนะนะยายแมวขโมย
ยายตัวเกะกะ
นี่มันศึกมวยปล้ำโคลงระดับประเทศแคทไฟ
ตัวฉันในตอนนี้ประทับใจเป็นบ้าเลยพวก
ว่าแต่ว่า
ว่าแต่ว่านายนามาเล่นไปบอลแล้วจนจะทีเธอทั้งสองคน
พอได้แล้วพวกเธอน่ะ
ไปโน่นเลยไป
ไปนู่นเลยไป
เย้เย้ โอ้โห เกี่ยวอะไรด้วยอะเธอ
เธอก็เก่งเหมือนกันนี่นา
เธอก็ด้วยล่ะ
และแล้วสิ่งที่เหมือนมิตรภาพก็ได้เบ่งบานขึ้นระหว่างสองคน หลังจากนั้น ในวันต่อมา ผมก็ต้องปักต้นกล้าด้วยรถปลูกข้าว ไงเป็นงี้เนี่ย
鶏鳴くより早く支度して尽くしてあげる。日の入り見送る前にお台所入り。スリスリかわいいおでこを思うて、今夜も好物たんとこさえたよ。たくさん動いてお腹ペコペコさんやら、疲れも吹き飛ぶおもてなししてあげる。泣き虫の頃だって作業で鍛えられたって、うぶで真面目時々変態でもええってイエスだってよそ見したのち大事な人に気づくでしょ。やらやらお昼寝も添い寝オーケー、お夜食も特別メニュー、外野で溢れた胸でギュッてしてあげる、ギュッてしてあげる。
รอยยิ้มที่เธอแสดงให้เห็น